สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I Love Japanese
I love Japanese ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีปฏิเสธเวลาคนญี่ปุ่นชวนหรือขอร้องอะไรเนาะ
ครับ
เพราะว่าหลายๆคนถามมาเยอะมากเลยเนาะเวลาคนญี่ปุ่นชวนแล้วเราอยากปฏิเสธแต่ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงให้มันดูดี
อืม
รักษาน้ำใจคน
อืม
ครับ
ญี่ปุ่นมีปฏิเสธ
มีหลายอย่างครับ
วิธีการ มีหลายอย่างเลยเนาะ
ครับ
ใช่
งั้นเรามาดูตัวอย่างแรกกันดีกว่า
今回は遠慮させていただきます。今回は遠慮させていただきます。
ค่ะก็ถ้าแปลตรงๆนะคะก็จะแปลว่าครั้งนี้ขอแบบว่าเกรงใจขอไม่ละกัน
ซึ่งมันอยู่ในบริษัทใช่ไหมคะส่วนใหญ่ก็ใช้คำสุภาพมากเลยใช่ไหมคะ
อื ม
สมมติว่า หัวหน้าคนหนึ่งใช่ไหมคะ วันนี้ก็มีเวลาไหมทำงานเสร็จแล้วจะไปด้วยกันไหม ก็อาจจะคนใหม่ๆก็เกรงใจหัวหน้าใช่ไหมคะแล้วมีติดธุระด้วย
ค่ะ
ต้องปฏิเสธอมดีกว่าใช่ไหมคะไม่อยากเสียมารยาท
มารยาทก็เลยจะพูดว่า
ใช่ไหมคะ ใช่今回はご遠慮させていただきます。
อืม
อืม
ก็คือจะสุภาพมากเลยนะคะเองเรียวเพราะว่าเกรงใจเนาะใช้ว่าปฏิเสธเนาะคือคนญี่ปุ่นจะไม่พูดตรงๆนะคะ
ใช่ ใช่ไม่ใช่ว่ามันธุรกิจเกี่ยวกันคันเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือต้องรักษาความสัมพันธ์ไว้นะคะ
อืม ใช่
ค่ะมาดูตัวอย่างที่2นะคะ ปฏิเสธรูปแบบไหนอีกดีคะ
ที่สองนะครับ今回は見送らせてください
อืม
นะครับ
ค่ะขอช้าๆชัดๆอีกรอบได้ไหมคะ
ครับ 今回は見送らせてください。今回は見送らせてくださいครับ
ค่ะครั้งนี้ขอเลื่อนออกไปก่อน คือไม่ได้ปฏิเสธว่า no ตรงๆใช่ไหมแต่ว่าพูดว่าขอเลื่อนไปก่อนส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นก็จะรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ไม่ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมคะคือเข้าใจใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ถ้าเป็นคนไทยบางทีแบบเลื่อนไปก่อน อาจจะเข้าใจว่ายังไม่ได้ปฏิเสธ
อืม
คือเราจะรู้กันนะคะถ้าเกิดมีคนญี่ปุ่นพูดอย่างนี้แสดงว่าปฏิเสธแล้วนะคะแล้วมาดูข้อต่อไปข้อ3
難しいお話ですね。難しいお話ですね。
แปลว่าเป็นเรื่องที่ยากเนาะคือไม่พูดตรงๆอีกแล้วนะ
ใช่
<laughs> คือเหมือนแทนที่จะบอกว่าไม่ได้ใช่ไหมคะก็คือพูดอย่างนี้ว่า ยากนะแล้วก็คนญี่ปุ่นจะชอบทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
อืม
ใช่ไหมชอบทำอย่างนี้
ก็พยายามคิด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 
ใช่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 
<laughs> พอเห็นท่าทางอย่างนี้ละมาละมาละ
อืม
<laughs> แนวโน้มปฏิเสธแน่นอนเลยแบบ
ใช่
เคยทำไหมทำบ่อยพอเห็นซีได้มาคิดมาละสงสัยปฏิเสธชัวร์เลย
เคยครับ
<laughs> นะคะก็พูดอย่างนี้ไปนะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะประโยคต่อไป
よく考えさせていただいたのですが。よく考えさせていただいたのですが。
หลังจากที่ได้คิดไตร่ตรองพิจารณามาแล้วคิดว่า นะคะไม่พูดต่อ <laughs> ให้คิดเอาเองละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะคืออันนี้ใช้บ่อยจำได้เลย
อืมใช่บ่อยครับ
เหมือนประมาณว่า นะ ก็คือหลังจากที่เอาไปคิดที่บ้านแล้วคิดไปคิดมาแล้ว ไม่แต่ไม่พูดนะคะแค่แบบเหมือนว่าแค่นี้ฝ่ายตรงข้ามก็จะเข้าใจแล้วว่าปฏิเสธ
อืมใช่ใช่
ค่ะมาดูประโยคต่อไปดีกว่า
お役に立てず残念です。お役に立てず残念です。ค่ะ
ประโยคนี้ไม่ชอบมากเลยจะแปลว่า
อืม
ขอโทษด้วยที่ทำประโยชน์ให้คุณไม่ค่อยได้
ก็คือว่าอยากจะแสดงออกว่ามันขอโทษจริงๆเลยค่ะส่วนใหญ่ใช้กับลูกค้า
ใช่กับลูกค้าเนาะคือเหมือนอยากช่วยแต่
<laughs> ใช่ใช่ใช่ อืม
ทำอะไรไม่ได้นะขอโทษจริงๆอยาก่ช่วยแต่ว่าไม่สามารถเป็นประโยชน์กับคุณได้เนาะ
ใช ใช่มันไม่ทันจริงๆเนาะ
ประโยคนี้จะรู้สึกดีนะขอโทษด้วยนะที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยอย่างนี้นะคะ
อืม อ่า
ต่อไปนะครับご事情重々お察しいたします。ご事情重々お察しいたしますครับ
ประโยคนี้สุภาพมาก
อันนี้เรื่อง ส่วนใหญ่เรื่องหนักนะครับ
เรื่องหนักใช่ไหมคะ
หนักหรือว่าซีเรียสไม่ค่อยใช้นะปกติก็ไม่ค่อยใช้นะครับ
ประโยคนี้ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะคะค่อนข้างจะเป็นทางการมากๆ
อืม ใช่
หรือว่าถ้ายกตัวอย่างก็ เกี่ยวกับเงินนะครับ
เรื่องเงินเงินทองทองใช่ไหม
บริจาคให้หน่อยหรืออะไรถ้าสมมติว่าคงเอิญใช่ไหมครับน่าสงสารมากเกิดอะไรก็ได้นะครับจะต้อง
ใช่ ใช้เงิน
ใช่ขอยืมหน่อย
ขอยืมเงินเราก็แบบ ปฏิเสธไม่ได้
เข้าใจได้นะครับแต่ว่า
เข้าใจนะแต่เราก็
ให้ยืมไม่ได้ให้ยืมไม่ได้ให้ยืมไม่ได้
<laughs>
แต่ว่าบอกตรงก็รู้สึกว่าเขาก็ลำบากมากจริงๆแต่เข้าใจแล้วใช่ไหม
ใช่อาจจะเป็นหนี้
ก็ได้ใช่
ล้มละลายแต่ว่าอยากช่วยนะแต่ รู้สึกเข้าใจความรู้สึกมากเลยนะแต่ว่าเราก็ นะมีครอบครัวที่จะต้องดูแลเหมือนกันนะคะประโยคนี้ก็คือจะพูดว่า
ご事情は重々お察ししますが、
นะคะ <laughs> คือเว้นไว้นะคะ
อืม
เข้าใจความรู้สึกมากๆเลยค่ะแต่ ทำน้ำเสียงเหมือนคุณทากะด้วยนะคะเมื่อกี้ขออีกรอบได้ไหมคะช้าๆชัด
ご事情重々お察ししますが。
ๆนะคะทำน้ำเสียง นะคะแล้วถ้าเกิดสมมติจะพูดกับเพื่อนที่ไม่ใช่ลูกค้าจะพูดว่ายังไงดีคะเช่นเพื่อนมาขอยืมเงินเพื่อนกันนะคะ
อืม อืม อืม事情は分かったけど、事情は分かったけど、
จุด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 นะคะ
うん。
<laughs> สำหรับเพื่อนกันก็จะพูดอย่างที่คุณยูกิพูดนะคะพูดว่า
事情は分かったけど、
คุณยูกิใส่อารมณ์นิดนึงค่ะใส่อารมณ์นิดนึง
事情は分かったけど、事情は分かったけど。
<laughs> ไม่สบตานะคะไม่สบตากลัวเดี๋ยวใจอ่อนนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะเรามาดูประโยคต่อไป
力になりたいのは山々ですが、力になりたいのは山々ですが。
อยากจะเป็นแรงให้คุณมากๆเลยนะ คือยามายามะแปลว่าเหมือนว่าภูเขาภูเขาใช่ไหมเหมือนแปลว่า
ใช่ใช่
อยากมากๆมากๆนะคะ ก็คืออยากจะช่วยมากๆเลยแต่ อยากจะเป็นแรงให้คุณมากๆเลยแต่
ใช่
นะคะ ไม่พูดต่อคิดเอง
อืมใช่อยากช่วยแต่ว่ามันไม่มีทางก็ได้เนาะอืม
คือคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยจะเขาเรียกอะไร จะพูดจบประโยค แต่คือคนญี่ปุ่นเงี้ยบางทีพูดไม่จบประโยคเนาะ
อืม
เดสงาจุดๆๆถ้าเป็นภาษาไทยคนไทยก็ถามแต่อะไรล่ะคะ
จุดจุดจุด
<laughs> ใช่ไหมแต่ทำไมเนาะ
ใช่
อืมใช่
มาดูประโยคต่อไปดีกว่า
ครับいろいろな方がお話を持ってきてくださるのですが、いろいろな方がお話を持ってきてくださるのですが。
ประโยคนี้ก็ดีเนาะจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายคนเนี่ยมาขอร้องเอาเรื่องนี้มาบอกก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ว่า
แต่ว่า
จุดๆๆนะคะ ไม่ตอบต่อคือแค่ฟังประโยคแค่นี้คนญี่ปุ่นก็จะรู้แล้วว่าคือปฏิเสธเหมือนว่าเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายคนเนี่ยเอาเรื่องนี้มาพูดกับฉันอยู่แล้วนะ แต่ว่า วงเล็บ ปฏิเสธ <laughs> ก็หมายความว่าปฏิเสธเธอไปนะคะ ก็คือไม่ได้เหมือนกันนะคะ เท่าเทียมกันไม่ใช่ว่าฉันปฏิเสธคุณคนเดียว ปฏิเสธทุกคนเท่าเทียมกัน ถ้าเป็นเพื่อนกันจะพูดยังไงคะโทโมดาจิ
いろんな人がそういう話持ってくるけど、チュッチュッチュ。
<laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เผื่อเพื่อนมาถาม ก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายคือ
คือこちらの事情もお汲み取りください。こちらの事情もお汲み取りください。
แปลว่า กรุณาเข้าใจสถานการณ์ของฉันด้วย
ใช่
นะคะ <laughs> คราวนี้คือไม่รักษาน้ำใจกันแล้วนะคะ เหมือนรู้สึกหงุดหงิดแล้วนิดนึงนะเหมือนอย่างเช่นว่าตื้อมากๆเลยเนาะ
อืม
ตื้อตื้อตื้อแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยเข้าใจฉันด้วย คืออันนี้คือค่อนข้างแรงในภาษาญี่ปุ่นแล้วนิดนึงเนาะ
ใช่
ถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันจะพูดยังไงดีคะ
ก็จะこっちのことも考えてよ。こっちのことも分かってよ。
โอ้ค่ะ อีกรอบชัดๆชัดๆนะคะ
こっちのことも考えてよ。หรือว่าこっちのことも分かってよ。
เริ่มน่ากลัวขึ้นนะคะ <laughs> อย่างนี้นะคะ ก็สมมติคนที่ตื้อมากๆ บางทีเราปฏิเสธไปหลายๆรอบแล้วเขาอาจจะยังตื้ออาจจะยังแบบไม่ฟังนะคะ ก็ใช้คำพูดแบบคุณทากะไปนะคะ
ครับ
วันนี้เราก็ได้เรียนหลายประโยคมาเลยนะคะ
เวลาของเราก็หมดแล้วนะครับ
พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ที่ช่อง I Love Japanese
I love Japanese
ค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ
Happy Halloween!